สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญพิชยาพิพัฒน์ผลกุลม สามทับเก้าเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนองานศิลปะสมัยใหม่ค่ะ
ศิลปะสมัยใหม่ลัทธิเซอร์เรียลลิสม์ หรือขบวนการทางวรรณศิลป์และทัศนศิลป์ที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อองเดร เบรตงเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มดาดา ที่มีเป้าหมายใช้ความก้าวร้าวรุนแรงเพื่อต่อต้านสงคราม ต่อต้านค่านิยมของชนชั้นกลางทุกชนิด รวมทั้งคริสตศาสนา ต้องการทำลายขนบประเพณีชนชั้นกลางสะสมไว้รวมทั้งศิลปะวรรณคดีด้วย หลังจากร่วมทำกิจกรรมกับกลุ่มดาดาอยู่ระยะหนึ่ง เบรตงกับเพื่อนก็แยกตัวออกมาตั้งกลุ่มใหม่คือกลุ่มเซอร์เรียลลิสม์ ซึ่งยังรับเอาความก้าวร้าวมุ่งทำลายค่านิยมของชนชั้นกลางของดาดามาเป็นฐานแต่มุ่งสร้างค่านิยมใหม่